ค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใส่สติกเกอร์ดุกดิกนะคะใน IG Story เนาะ ซึ่งทำได้ง่ายมากเลยนะคะโดยปกติแล้วเราก็เข้ามาที่ IG เหมือนเดิมนะคะจากนั้นก็เลื่อนมาที่ Story เนาะ แล้วก็มากดเลือกรูปภาพนะคะหรือว่าเราจะถ่ายรูปเองก็ได้แต่โดยทั่วไปแล้วแม่ค้าออนไลน์ก็มักจะนำสินค้านะคะเข้าไปใน IG Story เนาะแต่ว่าเดี๋ยวปุ้ยนะคะก็จะเอา รูปคนนี้เหมือนเดิมสมมุติเนาะว่าเป็นรูปสินค้านะคะทีนี้เราต้องการที่จะ หารูปที่เป็นสติกเกอร์นะคะว่าจะใช้สติกเกอร์ดุกดิกแบบไหนยังไงนะคะวิธีการก็คือเข้าไปที่เนี่ยค่ะรูปสี่เหลี่ยมยิ้มเนี่ยนะคะจากนั้นเราก็ ถ้าแบบรูปทั่วไปอย่างเนี้ยมันก็เป็นสติกเกอร์ธรรมดานะคะหรือเราจะแบบพิมพ์ก็ได้นะคะว่าเป็นรูปอะไรยังไงดอกไม้อะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาให้เห็นไหมคะมีดุกดิกมากมายเลยซึ่งโดยปกติแล้วคนทั่วไปก็จะแบบ กดใส่เลยแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะแบบว่าวิบวับวิบวับน่ารักดีนะคะ ประมาณนี้เนาะหรือว่าเราจะแบบว่า น้องหมาก็ได้น้องหมา นะคะ น้องหมาก็จะมีเยอะแยะมากมายหรือว่าสมมุติว่าเราเป็นสินค้าส่วนผสมของเราเนี่ยแบบ มันเป็นแบบส่วนผสมของแอปเปิลอย่างเงี้ยสมมุติว่าสินค้าเรามีส่วนผสมของสารสกัดจากแอปเปิลนะคะเราก็สามารถที่จะใส่แอปเปิลเข้าไปก็ได้นะคะอันนี้สำหรับ อาหารเสริมผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นหรือว่าถ้าเป็นแบบอาหารอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบว่าเป็นผลไม้ต่างๆอาหารต่างๆก็ได้หรือว่าทำเป็นรีวิวขอบคุณลูกค้าเราก็สามารถใช้ thank you อย่างนี้ได้นะคะก็สามารถใช้ดุกดิกดุกดิกแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะทีนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าอุ๊ยเข้ามาแล้วไม่มีไอเดียเลยว่าจะเอาสติกเกอร์ดุกดิกแบบไหนนะคะ ปุ้ยก็มีแหล่งในการที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีสติกเกอร์ดุกดิกกิฟดุกดิกแบบใหม่ๆโดยที่ไม่ซ้ำแบบใครนะคะนั่นก็คือเราจะต้องออกมาตรงนี้นะคะ ออกมาตรงนี้เนาะ ก็โหลดแอป Pinterest มานะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะเราก็มาตรงช่องค้นหาตรงนี้แล้วเราก็พิมพ์ว่า สติกเกอร์ IG Story นะคะ ก็เขียนแบบธรรมดานี่แหละค่ะเนาะประมาณนี้นะคะ เนี่ย IG Story เนี่ยสติกเกอร์ IG Story อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ สติกเกอร์